มาครับ วันนี้จะมารีวิวให้ดู Pinelli z เก้า ครับ สีพิเศษสีมุกไซส์ M ของผมคนปั่นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ พอดีเลย ก็อันนี้เป็นชุดขับ หนึ่งศูนย์ห้า ที่ผมเปลี่ยนไปใหม่จะเป็น เอ่อล้อ Token c สี่สิบห้า อาร์ ครับ กับยาง Schwalbe one ยี่สิบห้า เออ ก็เดี๋ยวให้ดูรอบคัน สีสวยมาก นี่นะครับ สีก็จะเป็นมุกมุก เวลาโดนแดดนะ จะทำไม่โดนมันก็เหมือนแนวแนวสีเงินนะครับ นี่เฟรมปั่น แซด เก้า ผมว่าพุ่งนะ พุ่งมากไหล aero เลยครับ ส่วนล้อ ล้อเพิ่งลองไปนิดเดียวมันยังไม่พ้น run-in นะ ล้อจากที่ลองนี่ความเร็วสัก สามสิบสอง นี่จะเริ่มไหลแล้ว แต่ประมาณสัก สามหก สามเจ็ด เงี้ยครับ ต้องเติม ต้องเติมหน่อย อาจจะต้องแบบสายมกกลุ่มสบายหน่อย อันนี้เดี๋ยวฟังเสียงโม่กันลั่นๆเลย นี่ครับ คือแอบฟรีขาในกลุ่มนี่รู้แน่นอน โอเคครับฝากกันไปด้วยนะครับ